I'ma let bygones be bygones. I'ma keep rapping till I turn into an icon. Stop with all that hating, dog, man, this is meant for me. God be the glory.
สวัสดีครับ Autospinn วันนี้เรามาอยู่กับ Toyota Corolla Cross Minor Change นะครับ ซึ่งในปี 2024 นี้เนี่ยเขาได้มีการปรับปรุงโฉมใหม่นะครับ แต่งหน้าทาปากพร้อมกับใส่ออปชันเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้มันตอบโจทย์การใช้งานของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เขามีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นย่อยด้วยกัน เริ่มกันในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยใช้ชื่อว่า 1.8 Sport Plus สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดและใช้ชื่อว่า HEV Premium ครับ ในรุ่นย่อยที่ 3 HEV Premium Luxury ครับ และรุ่นที่4นะครับ หรือว่ารุ่นท็อปสุดเนี่ยก็คือ HEV GR Sport นั่นเองสำหรับในคลิปนี้ครับ เดี๋ยว Autospinn จะพาทุกท่านรับชมทั้ง 4 รุ่นเลย และมาดูกันว่ามีออปชันอะไรที่เขาเพิ่มเติมมาให้บ้าง เรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะครับ คันที่จอดอยู่ข้างๆผมนี้ก็คือรุ่น HEV Premium Luxury นั่นเอง ไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่ครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ Sequential ครับ จะเห็นได้ว่าเขาจะวิ่งออกด้านข้างนะครับ ซึ่งมันดูสวยงามแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากๆด้วย ในส่วนกระจังนะครับจะเป็นแบบ Multi Dimension ครับ เป็นกระจังที่สวยงามแล้วก็เข้ากับยุคสมัยด้วย ด้านล่างของตัวโลโก้เนี่ยเขาจะมีกล้องนะครับ ซึ่งกล้องของเขาจะมีด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ได้กล้องมุมมอง 360 องศานั่นเอง มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้อยู่ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดเหมือนกันนะครับถัดลงมาด้านล่างจะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับ เป็นกลมๆแบบนี้ ที่ด้านบนของกระจกครับเขาจะมีกล้องด้านบนนะฮะ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense แล้วก็จะมีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าด้านหลังให้ด้วยนะ ให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย อันนี้เนี่ยก็เป็นออปชันคร่าวๆที่เขาได้เพิ่มมาให้ ด้านข้างในรุ่นนี้ตัวล้อของเขาจะได้เป็นล้อขนาด 18 นิ้ว รัดด้วยยาง 225 50 R18 แล้วก็ตัวล้อของเขาเนี่ยจะเป็นล้อสีดำครับ ปัดหน้าด้วยสีเงิน ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลย ซึ่งล้อของเขาเนี่ยลายมันดูโฉบเฉี่ยว มันดูสวยงามดีนะครับ แล้วก็ยางที่เขาให้เนี่ยเป็นยางของมิชลินด้วย ระบบช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ MacPherson Strut ครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบ Torsion Beam นั่นเอง ในส่วนของด้านบนนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับ ด้านล่างจะมีกล้องด้วย และด้วยความที่เขาใช้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเขาจะมีคำว่า HEV ติดอยู่ที่แก้มข้างทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลย Blind Spot ก็มีมาให้ด้วยสำหรับมือเปิดประตูนะครับ หากกุญแจอยู่ที่ตัวของเราเนี่ยเราสามารถใช้นิ้วสัมผัสตรงนี้เพื่อล็อกหรือว่าปลดล็อกก็ได้ ที่ด้านบนนะครับจะมี rack ราวหลังคาด้วยครับ แล้วก็หลังคาของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ panoramic roof ซึ่งของเขาเนี่ยจะไม่มีคานอยู่ตรงกลางนะ จะเป็นแบบหลังคากระจกอะลากยาวเลยตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลัง พร้อมกับมีเสาอากาศแบบครีบฉลามให้ด้วย เรามาดูกันที่ด้านท้ายครับ ดีไซน์ไฟท้ายนะครับสวยงามเลยนะฮะ เป็นไฟแบบ LED ครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวเนี่ยไฟเลี้ยวด้านหลังจะไม่ใช่ sequential เหมือนด้านหน้าแล้ว แล้วก็หลอดของไฟเลี้ยวด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดา ยังไม่ใช่ไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบนั่นเอง ไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนหลังเส้นไล่ฝ้า มีมาให้เหมือนเดิมครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับก็เป็นแบบไฟฟ้าครับ พร้อมกับมีระบบ Kick Sensor มาให้ด้วยนะฮะ ก็คือใช้เท้าเตะไปที่ใต้ท้องรถฝาท้ายก็จะเปิดให้ หรือว่าเราจะเปิดโดยใช้ปุ่มกดตรงนี้ก็ได้ นี่กดไปเขาก็จะเปิดให้แบบนี้เลย พอเปิดไปแล้วนะครับก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับก็ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับเราสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆไม่ว่าจะวางแบบนอนหรือว่าแบบตั้งก็ได้ พร้อมกับมีม่านบังสายตาตรงนี้นี่เราสามารถถอดออกได้ด้วย ถ้ารู้สึกว่ามันเกะกะเวลาจะปิดฝาท้ายใช้เท้าเตะไปที่ใต้ท้องรถเหมือนเดิมก็ได้ หรือว่ากดปุ่มตรงนี้ก็ได้ นี่ก็จะปิดให้ถัดลงมาด้านล่างนะครับเราก็จะพบกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับซึ่งเขาจะมีให้ 4 จุดเหมือนกัน ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุด หลักๆของออปชันเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในครับว่าจะให้อะไรมาเพิ่มบ้าง ในส่วนของภายในนะครับตำแหน่งท่านั่งต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับในรุ่นก่อนหน้านี้เลย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยยังเป็นรุ่น minor change เฉยๆนะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่มันหลายจุด ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะวางอยู่บริเวณใต้เบาะด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีเป็นช่องระบายตรงนี้นะฮะก็จะเหมือนกับในรุ่นก่อนเลย องศาท่านั่งนะครับก็นั่งได้สบายแล้วก็เต็มก้นนะครับฐานรองก็อยู่ในระดับที่ยาวกำลังดีนะครับมีที่วางแขนตรงกลางพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำ2ช่อง เราสามารถพับเก็บได้ แล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังนะครับแต่ว่าแอร์ด้านหลังเนี่ยเราจะไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้ สามารถปรับแรงลมได้อย่างเดียวนี่มี 2 ช่อง ด้านล่างนะครับก็จะมีช่องต่อ USB หัว C มาให้ 2 ช่องนะครับกระเป๋าหลังเบาะจะมีฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะอันนี้ก็คือออปชันด้านหลังครับเดี๋ยวเราไปดูตอนหน้าว่าได้ออปชันอะไรมาเพิ่มครับสำหรับเบาะคู่หน้านะครับตัวฝั่งคนขับเนี่ยจะปรับไฟฟ้าแบบ 8 ทิศทางครับแต่ว่าฝั่งซ้ายนะครับจะปรับแบบ manual มือครับลักษณะของตัวเบาะนะครับก็จะโอบกระชับผู้ขับขี่นะครับรวมไปถึงผู้โดยสารตอนหน้านะครับจะมีปีกยื่นออกมาด้านข้าง แล้วก็บริเวณช่วงขาเนี่ยจะยื่นขึ้นมานิดนึงแต่การขึ้นลงเนี่ยก็ไม่ได้ยากลำบากอะไร รวมไปถึงตัวพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ 3 ก้านหุ้มหนังครับมีปุ่ม multifunction สำหรับควบคุมจอตรงกลางแล้วก็จอเรือนไมล์นะครับพร้อมกับปุ่มสำหรับตั้ง Cruise Control ด้วย รุ่นนี้สิ่งที่เขาเพิ่มมาให้เลยเนี่ยก็คือตัวหน้าจอนะครับมีขนาดอยู่ที่ 10.1 นิ้วนะครับซึ่งถือว่ามันใหญ่มากๆนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้ว Apple CarPlay ของเขาเนี่ยเป็นแบบไร้สายด้วย ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ครับขนาด 12.3 นิ้วนะก็เป็นหน้าจอที่ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับระบบแอร์ของเขาเนี่ยจะแยกออกเป็น 2 โซน อิสระซ้ายขวาเป็นแอร์แบบออโต้ครับและสิ่งที่เพิ่มมาให้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือตัว Wireless Charge ครับอยู่ตรงนี้เอาโทรศัพท์ไปวางเขาก็จะชาร์จให้เลย ในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับคุณจะได้โหมดการขับขี่เนี่ยอยู่ทั้งหมด 4 โหมด ก็คือ Eco Normal Sport แล้วก็เป็นโหมด EV ที่สามารถวิ่งได้ด้วยระบบไฟฟ้าเพียวๆ แต่มันก็จะวิ่งได้ที่ระยะทางแบบสั้นๆ อันนี้คือหัวเกียร์ของเขาจับถนัดกระชับมือ และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆในรุ่นนี้เลยเนี่ยก็คือเบรกมือไฟฟ้าใส่มาให้แล้ว รวมไปถึง Auto Brake Hold มีมาให้จะมีปุ่มแยกมาตรงนี้เลย แล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำตรงนี้2ช่อง ที่วางแขนตรงกลางเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะพบกับช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์อีก 1 ช่องอันนี้เท่นะตรงนี้ถือว่ามันเป็นออปชันที่มาเติมเต็มจากในรุ่นก่อน ในรุ่นก่อนเนี่ยยังไม่ได้เบรกมือไฟฟ้าไม่มีออโต้โฮให้ อันนี้ให้มาแล้ว แล้วก็กระจกที่มองไปด้านหลังครับตัดแสงออโต้นะอันนี้ให้มานะครับแล้วก็การเปิดซันรูฟเนี่ยเราสามารถควบคุมได้ที่ปุ่มตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูแล้วกัน นี่กดปุ่มตรงนี้ กดปุ่มทีเดียวแล้วยกมือออกได้เลย แต่ว่าตัวหลังคากระจกของเขาเนี่ยจะไม่สามารถกระดกได้นะ ก็คือเปิดได้เฉพาะฐานล่าง พอเราเปิดไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ข้างนอกอะที่มันโล่งมากๆ เพราะว่าเขาจะไม่มีคานตรงกลางอันนี้มันดูเท่ดีนะ เวลาปิดก็กดปุ่มทีเดียวพอนะฮะ ม่านบังแดด มีกระจกให้แล้วก็มีไฟส่องสว่างนะครับ ซึ่งไฟในห้องโดยสารของเขาด้านบนตรงนี้เนี่ยเป็นไฟแบบหลอด LED ด้วย และในรุ่นใหม่นี้นะครับเขาก็ได้เพิ่มระบบช่วยเตือนขณะถอยรถนะครับพร้อมกับช่วยเบรกด้วย ก็คือในขณะที่เรากำลังถอยรถอยู่เนี่ยหากมันถึงสิ่งกีดขวางแล้ว แล้วเรายังไม่เบรกเนี่ยเขาจะช่วยเบรกให้เองนะครับอันนี้เป็นระบบความปลอดภัยที่เขาเพิ่มเข้ามา ส่วนระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense นะครับในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยเขาจะเพิ่มให้ทุกรุ่นย่อยเลย ยกเว้นในรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาจะไม่มี Toyota Safety Sense นั่นเองครับสำหรับในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตร 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วครับแรงม้าสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 122 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ครับแล้วก็รองรับการเติมน้ำมันเนี่ยแค่ E20 เท่านั้นครับเติม E85 ไม่ได้ เรามาต่อกันที่รุ่น HEV GR Sport ในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่เขาได้ตกแต่งด้วยชุดแต่ง GR Sport รอบคันทั้งภายนอกและก็ภายใน หากเราไปเทียบกับคันเมื่อกี้ที่ได้พาชมจะเห็นได้ว่าตัวกระจังของเขารวมไปถึงตัวกันชนจะมีความแตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดเราไปเทียบกับในโฉมก่อนหน้านี้ที่เป็นรุ่น GR เหมือนกันจะเห็นได้ว่าตัวกันชนของเขาจะมาในดีไซน์เดียวกัน ตัวไฟหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงหากเทียบกับในรุ่นเดิม ตัวกระจังของเขาจะเป็นกระจังสีดำครับ ตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ล้อมรอบด้วยสีน้ำเงินเหมือนกับในรุ่นเมื่อกี้ละแต่ว่าจะเป็นพื้นสีดำมีกล้องให้รอบคันเหมือนกันเลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 4 จุด ด้านหลังก็มีมาให้ 4 จุดเช่นเดียวกันครับในส่วนของด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระจังแบบรังผึ้งรวมๆแล้วเนี่ยพอมันตัดกับตัวถังสีแดง ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดูลงตัวมากๆ ในส่วนของด้านบนครับก็จะมีตัวกล้องบันทึกภาพด้านหน้าด้านหลังมาให้เหมือนกัน แล้วก็จะมีกล้องที่อยู่ด้านบนของกระจกหน้า ซึ่งจะทำหน้าที่ให้กับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เหมือนกันตัวล้อแม็กจะมีขนาดเดียวกันก็คือ 18 นิ้วครับรัดด้วยยาง 225 50 R18 ใช้เป็นยางของมิชลินเหมือนกันนะครับแต่ว่าครับดิสเบรกเป็นแบบ 4 ล้อด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับรวมไปถึงตัวระบบช่วงล่างอันนี้จะมีความแตกต่างแล้ว เพราะว่าในรุ่น GR Sport เนี่ยเขาได้มีการปรับเซตช่วงล่างให้มัน firm มากขึ้น ก็คือมันจะแตกต่างกับรุ่นทั้งหมดเลย รวมไปถึง feeling ของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกัน แต่มีการปรับจูนแตกต่างจากในรุ่นย่อยอื่นๆด้วยนะอันนี้ก็คือความพิเศษของในรุ่น GR Sport เลย ตัวกระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงา แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นกล้องด้วย ที่ด้านบนจะเป็นหลังคา panoramic roof เหมือนกันนะแล้วก็จะเหมือนกับรุ่นเมื่อกี้เลยนะฮะมีตัวราวหลังคาเหมือนกันด้วย แล้วก็จะตกแต่งกับด้านล่างตรงนี้สีเทา ด้านท้ายรุ่น GR Sport ตัวไฟท้ายจะไม่เหมือนกับรุ่นเมื่อกี้ เมื่อกี้จะมีสีแดงเข้ามาแต่งใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะเป็นแบบกรอบใสๆอันนี้ก็ดูสวยนะเส้นไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนหลังไฟเบรกรุ่นที่ 3 มีมาให้ครบเลย แล้วฝาท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบไฟฟ้าด้วย เซ็นเซอร์ด้านหลังมีทั้งหมด 4 จุด แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะมีคำว่า GR Sport ด้วย ซึ่งโลโก้ตรงนี้เนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่น GR Sport เท่านั้น หลังคา ของเขาเนี่ยจะตกแต่งด้วยสีดำพอมันตัดกับสีรถเนี่ยผมว่ามันดูสวยงามลงตัวด้วย อันนี้เนี่ยก็คือจุดหลักๆของภายนอกครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในว่ามีอะไรแตกต่างบ้างครับ ในส่วนของภายในนะครับในรุ่น GR ที่มีความแตกต่างจากรุ่นอื่นๆเนี่ยก็คือตัวเบาะบริเวณหัวหมอนจะปั๊มคำว่า GR รวมไปถึงตัว Push Start นะครับจะมีโลโก้ GR ด้วยพรมก็เป็นพรม GR นะฮะในส่วนของออปชันอื่นๆเนี่ยจะเหมือนกับรุ่นเมื่อกี้ที่ผมได้พาชมเลยก็คือตัวจอของเขา 10.1 นิ้วเหมือนกัน มีระบบ Toyota Safety Sense เหมือนกัน แล้วก็จอเรือนไมล์ตรงนี้ 12.3 นิ้ว แล้วก็มี Wireless Charge ให้เหมือนกัน Auto Brake Hold มีให้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ เหมือนกับในรุ่นเมื่อกี้หมดเลย แต่แตกต่างกันในเรื่องของการตกแต่ง รวมไปถึงระบบช่วงล่างนะครับที่เขาแตกต่างกัน หลักๆเนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับในรุ่น GR Sport เรามาต่อกันในรุ่น HEV Premium ครับในรุ่นนี้เนี่ยเกรดของเขาก็จะอยู่ต่ำกว่าใน 2 รุ่นที่ผมได้พาชมเมื่อสักครู่นี้ สิ่งที่โดนตัดออกไปก็คือกล้องด้านหน้าไม่มีมาให้ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยจะเหลือแค่ 2 จุด เมื่อกี้มี 4 ใช่ไหมอันนี้เหลือ 2 แล้ว ในส่วนของด้านข้างครับกล้องที่อยู่ใต้กระจกจะโดนตัดออกไป ก็เหลือแค่กล้องด้านหลังอย่างเดียว ในส่วนของหลังคาอันนี้จะไม่มีหลังคา panoramic roof และจะเป็นหลังคาแบบธรรมดานั่นเองสำหรับภายในนะครับตัวหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 7 นิ้ว เป็นจอ TFT นะครับต่างจากเมื่อกี้ 12.3 นิ้ว แล้วก็กระจกที่มองไปด้านหลังจะเป็นแบบปรับ manual มือ ยังไม่ใช่ตัดแสงแบบออโต้ครับแล้วก็ตัว Wireless Charge จะไม่มีให้ในรุ่นนี้ ส่วนปุ่มต่างๆ ยังมีให้อยู่เหมือนเดิมครับหลักๆ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับในรุ่น HEV Premium เรามาต่อกันในรุ่นสุดท้ายครับกับ 1.8 Sport Plus ครับเป็นรุ่นเดียวที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินครับ3รุ่นแรกเป็นไฮบริดหมดเลย อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับก็ 140 แรงม้าเครื่อง 1.8 ลิตรครับดีไซน์ด้านหน้านะครับก็จะเหมือนกันเลย ไฟหน้าก็จะเป็นไฟแบบใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าที่เขามีให้เนี่ยด้านหน้าจะมี 2 จุด ด้านหลัง 4 จุด จะเหมือนกับในรุ่น HEV Premium ที่เราได้พาชมกันไปเมื่อกี้ ส่วนของกระจังนะครับอันนี้ก็โดดเด่นนะเป็นดีไซน์ใหม่แล้ว แต่สิ่งที่หายไปนะก็คือตัวด้านบนของกระจกครับจะเห็นได้ว่ากล้องที่ทำหน้าที่ให้กับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ก็จะไม่มีให้ ด้านข้างในรุ่นเริ่มต้นนะฮะคุณจะได้เป็นล้อขนาด 17 นิ้วครับแล้วก็สีของเขาเนี่ยจะมาเป็นสีพื้นๆเลย ก็คือเป็นสีเทารัดด้วยยาง 215 60 R17 ล้อจะแตกต่างกับทุกๆ รุ่นย่อยเลย แล้วก็ตัวดิสเบรกของเขาเนี่ยจะเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าด้านหลังครับระบบช่วงล่างจะเหมือนกันเลยนะครับด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบ Torsion Beam นั่นเอง กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวมีมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็รุ่นเริ่มต้นก็มี blind spot มาให้แล้ว รุ่นนี้ครับรองรับการเติมน้ำมัน E20 และก็ E85 ด้วย แต่ถ้าเป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยจะรองรับแค่ E20 ถังน้ำมันก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับถ้าเป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยจะเติมน้ำมันได้อยู่ที่ 36 ลิตรครับแต่อันนี้ 47 ลิตร ก็คือเติมน้ำมันได้เยอะกว่านั่นเอง เรามาดูกันที่ด้านท้ายครับดีไซน์ไฟท้ายเป็นแบบใหม่ด้วย มีเส้นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ครบเลย แล้วก็กล้องด้านหลังมีมาให้ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดอย่างที่ได้บอกไปนี่อยู่ตรงนี้สำหรับฝาท้ายนะครับจะไม่ใช่แบบไฟฟ้าแต่เป็นแบบ manual มือครับเปิดด้วยปุ่มตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นมา นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับสำหรับภายในนะครับตัวจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 7 นิ้ว เป็นจอ TFT เหมือนกับในรุ่น HEV Premium เลย และถ้าเราเอารุ่นนี้ไปเทียบกับรุ่นก่อน Minor Change นะครับจะแตกต่างกันด้วยนะครับของเก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบไมล์เข็ม แต่อันเนี้ยเป็นไมล์แบบ TFT 7 นิ้วนะอันนี้สวยขึ้น รวมไปถึงตัวจอนี้ขนาด 10.1 นิ้ว เทียบเท่ากับทั้ง 3 รุ่นที่ผมได้พาชมไปเลย ส่วนตัวแอร์ของเขาจะเป็นแอร์ออโต้แค่โซนเดียว ไม่ใช่แยก 2 โซน แล้วก็ตัว Wireless Charger จะไม่มีมาให้ ตัวเบาะคนขับนะครับ เมื่อกี้ 3 รุ่นย่อยเนี่ยจะมีเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางใช่ไหมแต่รุ่นนี้ปรับแบบ manual มือทั้งหมดเลย ดีไซน์ของเบาะนะครับจะเหมือนกับในรุ่น HEV Premium นะครับใช้เป็นโทนสีดำแบบนี้ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับหากเป็นรุ่น HEV นะครับก็จะมีโหมด EV โหมด Eco Normal Sport นะครับมี 4 โหมด แต่อันนี้เนี่ยจะไม่มีการปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ครับจะมีแค่ปุ่มปิด traction control นะครับแล้วก็จะมีตัว hold brake แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า รุ่นเริ่มต้นคุณก็จะได้ hold brake กับเบรกมือไฟฟ้าแล้วด้วย กระจกที่มองไปด้านหลังนะครับอันนี้ยังไม่ใช่ตัดแสงออโต้แต่เป็นตัดแสงแบบ manual รวมไปถึงตัว Wireless Charger ในรุ่นนี้ก็จะไม่มีมาให้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่แตกต่างกันเลยเนี่ยก็คือ Toyota Safety Sense ในรุ่นนี้เขาไม่มีมาให้ หลักๆเนี่ยหากเราไปเทียบกับในรุ่นก่อน Minor Change ผมถือว่าเขาเพิ่มเติมออปชันต่างๆมาให้เยอะ แต่ถ้าเทียบกับในรุ่น Minor Change เหมือนกัน ก็ถือว่าโดนตัดออปชันไปเยอะเช่นเดียวกัน สรุปโดยรวมของทั้ง 4 รุ่นย่อยนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของออปชันแต่ถ้าเรามองจุดหลักๆ ที่เขาเพิ่มมาให้ในรุ่น Minor Change นี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 จุดหลักๆ ด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือเป็นดีไซน์ไฟหน้าที่เป็นแบบของใหม่นะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ Sequential อย่างที่ 3 ก็คือเขาเพิ่มจอนะฮะเป็น 10.1 นิ้ว อย่างที่ 4 ก็คือเขาเพิ่มระบบเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ออโต้โฮเบรกให้ด้วย อย่างที่5นะครับก็คือสัญญาณเตือนกะระยะด้านหน้าและด้านหลังครับและอย่างที่6เนี่ยก็คือเขาเพิ่มช่อง USB Type C เข้ามาเนี่ยทั้ง 6 จุดเขาเพิ่มมาให้ทั้ง 4 รุ่นย่อยเลยสำหรับท่านใดนะครับที่อยากรับชมตัวจริงเนี่ยก็สามารถรับชมได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทุกสาขาทั่วประเทศครับสำหรับวันนี้ครับ Autospinn ต้องขอตัวไปก่อนหากคุณชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ